โครงการที่เรียกว่า Young Road Safety Hero นั้นเนี่ยเยาวชนเฝ้าระวังความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในโรงเรียนสถานศึกษาแล้วก็ชุมชนนั้นเนี่ยเป็นความร่วมมือของทางสาสโดยแผนงานสื่อศิละปะวัฒนธรรมสร้างเสริมสุขภาพกับศูนย์วิชาการความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนและสภาสื่อมวลชนแห่งชาตินะครับเราทํางานบนพื้นที่ความเสี่ยงในกลุ่มเสี่ยงที่เป็นกลุ่มหลักๆที่สําคัญก็คือกลุ่มเยาวชนนะครับ ที่มีสถิติตัวเลขเนี่ยในเรื่องของการบาดเจ็บล้มตายพิการเนี่ยจากอุบัติเหตุการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์นะครับในกลุ่มเสี่ยง2กลุ่ม2กลุ่มจังหวัดแรกๆเลยก็คือภาคตะวันออกนะครับก็คือระยองชนบุรีจันทบ,บุรีตราดกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็คือร้อยเอ็ดนะครับขอนแก่นกาลสินมหาสารคามเพราะฉะนั้น2กลุ่มนี้ครับเราจะพยายามเซตโมเดลในการทํางานร่วมกัน 3ภาคส่วนครับ1ก็คือภาคส่วนทางด้านเยาวชนจากสถานศึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนะครับหรือมัธยมศึกษาเชิญชวนน้องๆเซตกันมาเป็นทีมเป็นกลุ่มนะครับเพื่อผลิตสื่อลณรงสร้างสารรค์เช่นคลิปสั้นนะครับกิจกรรมรณรงค์ในสถานศึกษาเพื่อสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนนะครับโดยให้มีการสำรวจพื้นที่เสี่ยงปฏิทินความเสี่ยงจุดเสี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง ของตัวของน้องๆเองนะครับชุมชนรอบข้างสถานศึกษาทั้งตัวเขาเองแล้วก็เพื่อนแล้วก็สภาพแวดล้อมที่เสี่ยงนั้นเนี่ยถ่ายเป็นคลิปสั้นสรารคดีสั้นนะครับจะหาวิธีการเล่าเรื่องยังไงให้คนกลุ่ม Gen ีหรือเยาวชนด้วยกันสนใจขณะเดียวกันจะมีกิจกรรมเสริมอะไรนอกเหนือจากคลิปนี้ในกลุ่มที่2ครับที่เราจะทํางานร่วมด้วยก็คือเยาวชนจะได้ทํางานร่วมกับสื่อมวลชนท้องถิ่น นะครับเราร่วมกับสภาสื่อมวลชนแห่งชาติเนี่ยดึงเอาอสมาชิกสาสื่อมวลชนแห่งชาติสื่อมวลชนท้องถิ่นเนี่ยอย่างเช่นภาคอีสานเนี่ยกลุ่มอีสานบีสนะครับเข้ามาทํางานร่วมกับน้องๆเยาวชนในสถานศึกษาสี่จังหวัดนี้นะครับเพื่อเรียกว่าเป็นแนวทางในการเผยพแพร่และพัฒนาศยภาพขณะเดียวกันครับเรามีภาควิชาการศูนย์วิชาการความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนจะทํายังไงในเชิงนโยบายในการขับเคลื่อนทําให้มาตรการต่างๆเข้มข้นขึ้น การเฝ้าระวังลดสถิติอุบัติเหตุบาดเจ็บล้มตายเสียชีวิตนะครับจากอุบัติเหตุการใช้รถใช้ถนนและทําให้เยาวชนเกิดเป็นเครือข่ายในการทํางานโปรเจก์นี้ครับเรามองในระยะยาวอย่างน้อย3ปีเพราะนั้นเชิญชวนครับว่าสิ่งที่เรากําลังออกแบบนี้ครับอยากได้ความร่วมม,วม,มือความสนใจจากเยาวชนในสถานศึกษาต่างๆนะครับมารอบนี้ไม่ทันเดี๋ยวมารอบหน้าเราจะเปิดรับเรื่อยๆแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมเรื่อยๆแล้วหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า จะได้รับการตอบรับจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและเราหวังอย่างยิ่งว่าสถิติตัวเลขที่ภาคตะวันออกหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นเนี่ยจะลดลงในเรื่องของอุบัติเหตุมากขึ้นครับด้วยความขอบคุณครับ